ปาฏิหาริย์หลวงพ่อโต มักแปลงร่างเป็นภิกษุชราเดินออกมาจากโบสถ์ใหญ่บ้างเล็กบ้างและห้ามบนบานในเรื่องเดียวกันกับหลวงพ่อโสธร หนึ่งในพระห้าพี่น้องที่พร้อมใจกันลอยน้ำมาจากทางเหนือนั้น มีอยู่องค์เดียวที่มิได้มีพระนามตามชื่อวัดหรือตามชื่อของหมู่บ้านที่ชาวบ้านเป็นผู้พบเห็นครั้งแรก แต่พระนามของท่านนั้นชาวบ้านขนานนามตามพุทธลักษณะของท่านที่มีองค์ใหญ่โตว่าหลวงพ่อโต ประดิษฐานอยู่ณวัดบางพลีใหญ่ในอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ หลวงพ่อโตได้ล่องลอยเรื่อยมาตามแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วลอยเข้ามาในลำคลองสำโรงผู้พบเห็นต่างโจษจันกันไปทั่วถึงปาฏิหาริย์ในครั้งนี้จึงพากันอาราธนาหลวงพ่อขึ้นที่ปากคลองสำโรงแต่ฉุดดึงเท่าไหร่ก็ไม่สำเร็จท่านไม่ยอมขึ้น มีผู้มีปัญญาดีคนหนึ่ง ได้ให้ความเห็นว่าคงเป็นเพราะบุญญาอภินิหารของท่านแม้จะใช้จำนวนผู้คนสักเท่าไหร่อาราธนาฉุดท่านขึ้นบนฝั่งคงไม่สำเร็จเป็นแน่ ควรจะเสี่ยงทายต่อแพผูกชะลอกับองค์ท่าน แล้วใช้เรือพายฉุดท่านให้ลอยมาตามลำน้ำสำโรง และอธิษฐานว่า หากท่านประสงค์จะขึ้นโปรดที่ใด ก็ขอแสดงอภินิหารให้แพที่ลอยมาจงหยุดณที่นั่นเถิด เมื่อประชาชนทั้งหลายได้เห็นพ้องต้องกันดังนั้นก็พร้อมใจกันทำแพผูกชะลอกับองค์ท่าน แล้วใช้เรือพายช่วยกันจ้ำพายจูงแพลอยเรื่อยมาตามลำคลอง ครั้นแพลอยมาถึงบริเวณหน้าวัดพระพลาชัยชนะสงครามหรือปัจจุบันนี้คือวัดบางพลีใหญ่ในแพที่ผูกชะลอองค์ท่านก็เกิดหยุดนิ่ง ฝีพายพยายามจ้ำและพายกันอย่างเต็มที่เต็มกำลัง แพนั้นก็หาได้ขยับเขยื้อนไม่ ชาวบ้านบางพลีถึงกับขนลุกซู่เห็นเป็นอัศจรรย์ยิ่งนักต่างก้มกราบนมัสการด้วยความเคารพสักการะ แล้วพร้อมใจกันอาราธนาตั้งจิตอธิษฐานว่า ถ้าหลวงพ่อจะโปรดคุ้มครองชาวบางพลีให้ได้รับความร่มเย็นเป็นสุขแล้วก็ขออาราธนาอัญเชิญองค์ท่านให้ขึ้นจากน้ำได้โดยง่ายเถิด และก็เป็นที่น่าอัศจรรย์เป็นอย่างมาก เพียงใช้คนไม่มากนักก็สามารถอาราธนาท่านขึ้นจากน้ำได้โดยง่ายทำให้ประชาชนต่างแซ่ซ้องในอภินิหารของท่าน และได้อาราธนาขึ้นประดิษฐานในพระวิหาร ซึ่งต้องชะลอท่านขึ้นข้ามฝาผนังวิหารเพราะขณะนั้นหลังคาพระวิหารยังไม่มีและประตูวิหารก็เล็กมาก ต่อจากนั้นท่านจึงได้ประดิษฐานอยู่ในวิหารนั้นเรื่อยมา ครั้นต่อมาได้รื้อวิหารนั้นเพื่อสร้างเป็นพระอุโบสถที่ถาวรจึงต้องชะลออาราธนาองค์ท่านมาพักไว้ยังศาลาชั่วคราว จนกระทั่งได้สร้างพระอุโบสถสำเร็จแล้วจึงได้อาราธนาท่านให้ประดิษฐานไว้ในพระอุโบสถเพื่อเป็นพระประธานของวัดบางพลีใหญ่ในสำหรับพุทธลักษณะหลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ใน หลวงพ่อโตเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย สะดุ้งมาร หน้าตักกว้าง3 ศอก 1 คืบ ลืมพระเนตร เป็นพระพุทธรูปสมัยสุโขทัย เนื้อเป็นทองสำริดทั้งองค์ ความที่องค์ของท่านใหญ่โตมาก เพราะหน้าตักกว้างถึง3 ศอก 1 คืบ ชาวบ้านจึงขนานนามท่านว่า หลวงพ่อโต เมื่อครั้งที่ยังประดิษฐานอยู่ในพระวิหารเก่า บางวันที่เป็นวันพระขึ้น15 ค่ำกลางคืนผู้คนจะได้ยินเสียงพึมพำอยู่ในวิหารคล้ายเสียงสวดมนต์ ครั้นเมื่อเข้าไปดูก็ไม่เห็นมีใครอยู่ในนั้น นอกจากหลวงพ่อโต บางคราวพระภิกษุสามเณรในวัด จะเห็นพระภิกษุชราห่มจีวรสีคล่ำคล้า ถือไม้เท้าเดินออกมายืนสงบนิ่งอยู่หน้าวิหาร ผู้ที่พบเห็นต่างก็เรียกกันมาดู เมื่อทุกคนเห็นพร้อมกันดีแล้ว ภิกษุชรารูปนั้นก็เดินหายเข้าไปในวิหารตรงองค์ของหลวงพ่อ เป็นดังนี้หลายครั้งหลายหน บางครั้งจะมีผู้เห็นชายชรารูปร่างสง่างาม มีรัศมีเปล่งปลั่ง นุ่งขาวห่มขาวเข้ามาหาหลวงพ่อ แล้วก็หายไปตรงพระพักตร์ของท่าน ส่วนในเรื่องของการแสดงปาฏิหาริย์ เมื่อสร้างพระอุโบสถเสร็จใหม่ๆ ก่อนจะอาราธนาหลวงพ่อเข้าไปประดิษฐานภายในพระอุโบสถ ได้วัดองค์ท่านกับช่องประตูอุโบสถ ช่องประตูใหญ่กว่าองค์ท่านประมาณ5 นิ้ว ซึ่งสามารถนำท่านชะลอผ่านประตูเข้าไปได้อย่างสบายมาก ครั้นเมื่อถึงเวลาอาราธนาหลวงพ่อเข้าสู่พระอุโบสถจริงๆ กลับปรากฏว่า องค์หลวงพ่อใหญ่กว่าช่องประตูมาก จะทำอย่างไรก็ไม่สามารถนำองค์ท่านผ่านประตูเข้าไปได้ คณะกรรมการและประชาชนทั้งหลายเห็นเช่นนั้นก็พากันตกใจ ให้ความเห็นว่าต้องทุบช่องประตูออกเสียให้กว้าง เพื่อนำองค์หลวงพ่อเข้าไปแล้วค่อยทำประตูกันใหม่ แต่บางท่านให้ความเห็นว่า หลวงพ่อโตคงจะแสดงอภินิหารให้ทุกคนได้เห็นเป็นอัศจรรย์ก็ได้ ดังนั้นจึงพร้อมใจกันจุดธูปเทียนบูชา อธิษฐานขอให้หลวงพ่อผ่านเข้าประตูอุโบสถได้ เพื่อเป็นมิ่งขวัญคุ้มครองชาวบางพลีสืบต่อไป เมื่ออธิษฐานเสร็จแล้วก็อาราธนาหลวงพ่อเข้าสู่ประตูอุโบสถใหม่ คราวนี้ทุกคนก็ต้องแปลกใจที่องค์หลวงพ่อผ่านเข้าประตูอุโบสถได้อย่างง่ายดาย โดยมีช่องว่างระหว่างองค์หลวงพ่อกับประตูอุโบสถเสียอีก นับว่าเป็นที่น่าอัศจรรย์ในอภินิหารและความศักดิ์สิทธิ์ขององค์หลวงพ่อโตยิ่งนัก ครั้นเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม พ.ศ. 2520 หลวงพ่อได้กระทำให้เกิดปาฏิหาริย์ที่องค์ท่านซึ่งเป็นองค์สำริดเกิดนุ่มนิ่มไปหมดทั้งองค์ดังเนื้อมนุษย์ และต่อมาในปีพ.ศ. 2522 ก็เกิดปรากฏการณ์เช่นนี้อีกครั้งหนึ่ง และเรื่องของการบนบานศาลกล่าว หลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ใน ผู้คนที่มีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจต่างๆนานา มักจะมากราบไหว้บนบานศาลกล่าว อธิษฐานขอให้หลวงพ่อโตช่วยให้สมปรารถนา เมื่อสำเร็จผลแล้วมักจะนำใบลานที่สานเป็นปลาตะเพียนเงินปลาตะเพียนทองมาถวายเป็นการแก้บน สาเหตุที่ใช้ปลาตะเพียนนั้นเพราะเชื่อกันว่าเป็นปลาคู่บารมีของหลวงพ่อ มีเรื่องเล่าว่า ในอดีตที่ข้างวิหารมีสระน้ำย่อมๆอยู่สระหนึ่ง บางคราวจะมีปลาเงินปลาทองหรือปลาตะเพียนเงินปลาตะเพียนทองขนาดใหญ่2ตัว ปรากฏให้เห็นลอยเล่นน้ำอยู่คู่กันในสระซึ่งในสระนั้นไม่เคยมีปลาตะเพียนเงินปลาตะเพียนทองมาก่อนเลย ส่วนเรื่องที่ห้ามบนบานเด็ดขาดนั่นก็คือการขอให้ไม่ถูกเกณฑ์ทหาร เช่นเดียวกับหลวงพ่อโสธร หลวงพ่อบ้านแหลม หลวงพ่อทองวัดเขาตะเครา เพราะผู้ที่บนในเรื่องดังกล่าวจะต้องถูกเกณฑ์ทหารทุกราย